อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องข้าวนะคะ เอาบรรยากาศยามเช้าตีห้าของทางภาคเหนือของประเทศเดนมาร์กมาฝากค่ะ เห็นน้ำค้างยอดหญ้าไหมคะ กลางวันนี่คือร้อนมาก กลางคืนนี่คืออากาศอุณหภูมิก็ลดลงไปเป็นสิบกว่าองศา เช้าๆมาก็ยังเห็นน้ำค้างอยู่นะคะ เสียงนกเสียงกาธรรมชาติสวยงามนะคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะ เดินออกมารับแสงออร่ายามเช้านะคะ ลูกน้อยหอยสังยังไม่ตื่น ก็จะสามารถทำคลิปได้อย่างสงบสงบนะคะ เราจะเดินวนไปที่แปลงสตรอเบอรี่ค่ะ ก็จะเย็นๆสบายๆนะคะ ด้านหน้านู้นเขียวๆนู้นนะคะ ก็เป็น ทุ่งข้าว ข้าวโอ๊ต ข้าวไร บางส่วนเขาก็มีเป็นหญ้าค่ะ ที่เขา ปลูกไว้ให้ วัว เลี้ยงสัตว์ ฟาร์มข้างๆนู้นเขาเลี้ยงม้านะคะ ม้าตรึม เป็นคนนอร์เวย์ค่ะ ม้าตรึมนี่คือสิบกว่าตัว ชอบเลี้ยงม้าเลี้ยงหมามีหมาด้วยค่ะ เขาเลี้ยงขายนะคะหมา สุนัข น่ารักเชียวค่ะ ส่วนฟาร์มอีกด้านหนึ่งนู่นเป็น คนฮอลแลนด์นะคะ เลี้ยงวัว ช่วงหน้าร้อนนี่วัวก็อยู่ข้างนอกค่ะ ทั้งวันทั้งคืน นู่นมองเห็นอยู่ ไกลๆนู่น นอนกันเป็นกลุ่มก้อน เป็ดนะคะ เป็ดมาฟัก ลูกอ่อนมาอยู่ตรงนี้เป็นครอบครัว นี่ค่ะ เราวนมาถึงแปลงสตรอเบอรี่ของเรา เดี๋ยวมาดูกัน อ๋อมีเริ่มแดงแล้ว เรามาเก็บสตรอเบอรี่แข่งนกค่ะ นี่เลยค่ะ เก็บสตรอเบอรี่ ลูกไม่โตแบบนี้นะคะ หวานอร่อยมาก นี่ อันนี้มันก็จะซ่อนอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ อันนี้ก็มีอยู่หลายลูกเลย นี่ ค่ะ นี่คือปัญหาที่เราเจอนะคะ คืออากาศร้อนมากๆ แล้วกลางคืนเนี่ยอุณหภูมิลดต่ำลงค่ะ สตรอเบอรี่ก็จะเป็นเชื้อรา นี่ค่ะ เชื้อรา และส่วนอีกอันหนึ่งนะคะ ปัญหาที่เราเจอก็คือ นกจิก <laughs> นกจิก แต่เอาออกไปไม่ได้ นี่ค่ะ ติดตะข่าย จิกกลัวขาดเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเชื้อราเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห จิกทะลุเลย จิกทะลุเน็ต <laughs> จิก จิกทะลุตะข่าย นก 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 จิกทะลุตะข่าย สตรอเบอรี่ของเรา ดูสิ นก จิก รอดตะข่ายเลยค่ะ อันนี้เราก็ต้องเก็บทิ้งนะคะ โอ้โห เยอะเลยที่นกกิน ไม่ทันกินละคนน่ะ นกเอาไปกินก่อนนะคะ อันนี้สวยค่ะทุกคน นี่ ห้อยต่องแต่ง ลูกเดียว อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เราก็เก็บไปเลยนะคะ เพราะว่า บางทีเรามาช้า เราก็จะไม่ทันนกนะคะ